ครับสวัสดีครับพบกับผม Bggaro รีวิวอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มาอยู่กับตัวช่วยนะครับเป็นอุปกรณ์เสริมกล้อง Action Camera นะครับที่ผมติดอยู่ที่คอขณะนี้นะครับผมก็จะเป็น ตัวยึดนะครับกล้องนะครับ เป็นแบบที่ ดีมากๆเลยนะครับตัวนี้เพราะว่ามีความยืดหยุ่นนะครับผม นะเราก็สามารถปรับกล้องนะครับขึ้นลงได้แบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับผมแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นแม่เหล็กนะครับผมเรากด นะครับเราหมุนนะ ถอดเพื่อที่จะถอดออกมาได้นะครับ เขาจะมีปุ่มนะครับ เนี่ย นี่คือการถอดกล้องออกมานะครับจะถอดออกมาแบบนี้ เวลาติดนะครับก็ เนี่ยตรงนี้ครับจะเป็นแม่เหล็กนะ แล้วก็ติดเข้าไปเลยนะครับผม ปึ๊บมันก็จะเข้าเลยนะครับผมนะ ซึ่ง ถ้าอยู่ในท่านี้มันจะไม่หลุดนะครับไม่หลุดดึงยังไงก็ไม่หลุดนะครับเวลาเราจะปลดล็อกนี่เราต้องหมุนนะฮะ อย่างนี้แล้วก็ดึงออกมานะครับ นี่ได้ละ นะครับถ้ากล้อง Action Camera ทั่วไปนะครับอาจจะไม่มีรู นะครับด้านล่างรูหมุนน็อตเข้านะครับตรงนี้ผมก็ ใช้กล้องตัวที่มันมีรูอย่างนี้นะแล้วก็หมุนนะครับถ้ากล้องตัวอื่นนะครับเราก็ต้องใช้เป็นเคสใช่ไหมเคสเขาก็จะมีรูนะครับหมุนใส่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซตที่เขาแถมมานะครับผม แล้วก็เนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับ ดูใกล้ๆนะครับผมชอบตรงนี้ตรงที่มีความยืดหยุ่นนะครับเราพกพาสะดวกนะครับเรากดปุ่มด้านหลังเนี่ยเราจะปลดล็อกออกมาจากคอเราได้ นะครับเนี่ย เขาจะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้เราก็ล็อกเข้าไป จึ๊บเรียบร้อยนะครับข้างหลังจะมีปุ่มแบบนี้นะฮะ กดเพื่อปลดล็อกนะครับปลดล็อกตัวนี้นะ ปลดล็อกอ่อยตัวที่ห้อยคอนี่อย่างนี้โอเค แล้วก็เนี่ย สะดวกมากนะครับในเรื่องของการพับได้ นะครับพับได้แบบนี้เลยนะครับ พับแล้วยัดใส่กระเป๋านะใส่กระเป๋ากางเกงนะครับใส่กระเป๋าสะพายกล้องได้อย่างง่ายดายนะครับผม ซึ่งผมเคยดู ตัวห้อยกล้องแบบนี้ในตลาดอีกรุ่นหนึ่งที่เขานิยมกันตัวนั้นจะพับไม่ได้แบบนี้นะครับจะเป็นโครงพลาสติกเลย ตรงนี้เนี่ยจะมีความยืดหยุ่นนะครับ เห็นไหม ยืดหยุ่นมากนะครับ แล้วก็ใส่สบายนะฮะ โอเคนะครับนอกจากนี้นะครับนอกจากที่จะเอามาใช้กับกล้อง Action Cam ได้นะเขาจะมีตัวแบบนี้ให้ซื้อแยกนะครับ เห็นไหม เราก็สามารถที่จะเอามาใช้แทน นะครับ เนี่ยเราก็ปลดตัวนี้ออกนะ ซึ่งในชุดของเขาเนี่ยที่มันมีมาจริงๆนะครับ ก็จะมีตัวนี้แหละ นะ เนี่ยตัวนี้นะครับชิ้นหนึ่งนะครับ แล้วก็มีตัวชิ้นนี้ นะครับ แต่จะไม่มีตัวนี้ให้นะ อันนี้ผมเอามาจากที่มันแถมมากับกล้องแอคชั่นกล้องแอคชั่นส่วนใหญ่เขาจะมี accessory นะครับ พวกของแถมอุปกรณ์เสริมมาเยอะนะครับเขาก็จะมีตัวนี้มาให้ด้วยนะ ก็เอามาใช้นะครับ ตอนนี้เราก็เอามาติดกับตัวนี้ได้เลยนะครับเห็นไหม นี่นะครับ ก็จะสามารถห้อยโทรศัพท์นะครับที่คอเราได้แล้วนะครับผม โอเคนะ สำหรับอุปกรณ์ชิ้นนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ถ้าสนใจสั่งซื้อนะครับ ก็คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม นะราคาไม่แพงครับผม ใช้โค้ดส่วนลดนะครับ โอเค อย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆวันนี้สวัสดีครับผม